จะเสร็จเลยไหมเนี่ยรีบรีบอย่าเพิ่งนะ เพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค
ไอ้เหี้ยแทงหลัง
เอาไม่มีแทงหลังเหรอ
กูพลาด นิดเดียวไอ้เหี้ย แม่มึง
ที่เลย ไมเคิล
ไปปั่น
ขั้นหนึ่งไป
คืออะไรมึงเจอแล้วเหรอ
อยากเจอ
เออก็อยากเจอเลย
อยากเจอที่เออ
มีคนวิ่งเล่นอีกแล้วอ่ะบ่าวไม่ยอมปั่นเครื่อง
ว้ายผมตั้งมาเลยไปแล้ว
ลินเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เอาแล้วมึงบอกผมตั้งมาเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่พี่บ่าวอยากเล่นปะ อ๋อเมื่อกี้บ่าวแล้ว <laughs> พี่ว่าน้ำพร <laughs> ปั่นดิ เออรู้แล้วว่ามึงตัวนี้
ถ้ามึง skin มึงสีเหลือง
เปิร์กหนุ่มเปิร์ก
โอเค
เอาวะแม่งเพื่อนไปบังให้วะโคตรตึง
อ้าวไอ้บ่าววิ่งไปลากไก่ขึ้น
<laughs> รอถอนเสาทันป่ะวะเนี่ย น้ำพรเดินเครื่องนะกูรอถอนเสา ไล่สรุปไล่ใครวะน่ะ
เรายากูใช้ไปแล้วนะ
อยู่ไหนโอเคโอเค จะเห็นละเห็นละเห็นละ โอ้ยกูเดินติดไอ้เหี้ย
นิโคลาเค
มันดักหน้านะเปล่า มาเดินไปอีกทางเลย
อืม
เป็ด โคตรตึงไอ้เหี้ย
เจอตัวแต่หมาหยอกไก่ก็ไม่
ดักหน้ามึง
นั่นแหละ
เป็ด อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูคิดว่ามันเป็ดอยู่ข้างบน <laughs> กูจะมาล้มไม้เขากูจะล้มเองมั้ยเนี่ย
มันเอามือเลยนะ
รู้ละรู้ละ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้
เหี้ยอะไร
ยกูคิดว่าตามหลังมา
เพื่อนถอนเสาอ่ะ
เฮ้ยสวยสวย หลุดนะเนี่ย อ้าวปล่อยเรียบร้อย เฟด ไปที่เพื่อน ยกได้
ลง
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเพื่อนไปไกลเพื่อนไปไกล
ไปเป็นลมมา
อ้าวล้มละ
แล้วก็ตัวลมด้วย มาไปยกไม้รอบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนมันมาจากด้านบน
กูยกเองนะ
เห็นหรอก
เห็นเนี่ย มันกลับไปนะ เฟด ดักหน้าเลยสัตว์ กูถอนไวอยู่แล้ว
มันมีเสาตรงนี้
โอ้ยเชี่ยไม่ทัน โทษว่ะ ขนาดกูเอาตะขอห่างมาแล้วเนี่ย เฮียไม่ได้ปั่นเครื่องแล้วเครื่องช้า โอ้ยยกเลย <laughs> มันกลับไปนะ ไอ้เหี้ยมันกลับไปนะ <laughs> นั่งฮิวกันหน้าเสาเลยอะ
เบนเบ โบเบทำมิวหน่อย
อ่ะฮะ กูไปถอนเสากูไปถอนเสากูไปถอนเสา
เป็ดสั้นอ่ะ เป็ดสั้นอ่ะดิ เฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้
อีกเสายังไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยขึ้นไอ้สัตว์เอ้ยกูลืมพาตะขอนี่มา ตะขอเกิดช้ามา เดินผ่านกูไปเลยไอ้เหี้ย มันกลับไปนะ เอ้า อะไรตันหน้าแหกไปดิไอ้เหี้ย มึงเฟดอยู่มึงก็โดนตันได้นะไอ้สัตว์ เหมือนมันจะเห็นมึงหรือเปล่านะเปล่า ไปไหนวะ เฟดตามรอยเลือดมึงแน่เลย อ๋อเห็นเพื่อน
ไปฟังเคส
อ๋อ
เคสมีบาลานซ์ฟอร์ม
เกลียดกูมันเกลียดกูแล้วมันเกลียดกูแล้ว อะไรมึงเฟดมึงก็ยังโดนตันได้อีหนู โอ้ยสัตว์เอ้ยไม่ทันกูข้ามช้า เฮ้ยยกไม้ไม่กระทืบ พอตึงไม้ใช้ได้เรื่อยๆเลย น้องมันมีสถานะไม่รู้ตัวด้วยโอเค อ้าวบ่าวไม่ช่วยกูเหรอ เพื่อนมาช่วยกูละ
ไล่กูนะไอ้แมวแมวแมว
โอเค
เปิดพอแล้ว
เออรู้แล้วกูหลุดจากตะขอไม่มีเสียงร้องเหรอ <laughs> แล้วก็โดนเพื่อน <laughs> เปิดการย้ำในตำนานกูได้ใช้ไว้แล้ว <laughs> แล้วโทเทมแม่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย โอเคกูเห็นละ
สัตว์ห้าไป10 ปีแล้วปั่นไม่เสร็จสักทีเครื่องเยี่ยม
อ๋อมีตะขอนั่น ใครน้ำพรไปช่วยได้ปะ
ไหวเห็นกูเฉยอ่ะ
เอา
ราดใครวิ่งสวนไปเมื่อกี้
น้ำพรไปช่วยเพื่อนได้ปะโอเค
เป็ดตามมาเจอ
เฮ้ยโทเทมไฟใครวะน่ะ
ของกูอันนั้นนะ
เดี๋ยวกูถอนให้ กูต้องไปช่วยบาร์ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาถอนให้กูจำได้ ไอ้เหี้ยเห็นรอย เชี่ยแล้วไอ้สัตว์แล้วกูเจ็บอยู่ด้วย
อย่าขึ้นมาข้างบนนะ
โอเค เอาโทเทมมึงอยู่ตรงนั้นเหรอเปล่า ฮิวก่อนมะเร็ว
ไม่เอา
เอ้าแล้วไม่มีใครอ๋อมีแต่เพื่อนปั่นอยู่
ก็พอเล่นอยู่ด้านหน้าประตู
อือฮึ รักษากันมา
มันลงมาหรือเปล่าบันไดอะโอเคไม่ลง
อ้าวทำไมรักษาไม่รักษา
มียูทูบ
โอเคโอเคโอเค
ทำ
เนี่ยถึงไหมเนี่ย จะถึงขอร้องโอเค
อะไร
มันตามสูตรมาแล้ว
อืม
โอเคโอเค โอเค
อะไร กูอยู่ไกลกูไปทอนเสาให้ไม่ได้โอเค
ไม่เจอมา
แล้วคือพอได้สองเครื่องเครื่องก็ไม่ได้เดินเลย
เครื่อง 99 ไปอ่ะ
โอเคเพื่อนปล่อยมือ
เครื่อง99 เครื่องอ่ะ
เฟดละ ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นนะอยู่ไกล
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
ได้
ทำไป
โทเทมมึงยังไม่หายใช่ไหมน้ำพร
ยัง
มันโซนรอบๆว่ะไอ้เหี้ย
ไม่อยู่
ไอ้สัตว์เอ้ยน้ำพรจะตายไหมวะ
แค่นี้99แค่นี้ใกล้เสร็จแล้ว
มันเฝ้าแล้วอ่ะ
ขึ้นตรงกลางเลยก็ได้นะ
เออ
เฟดไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูแลกก็ได้วะไอ้สัตว์
ล็อกเลยล็อกเลยแบบนี้ล็อกเลย
มันเริ่มเฝ้าแล้วอ่ะ
มันเฝ้าเด็กเครื่องนั้นจะเสร็จอ่ะ
ไม่มันเฝ้ามึงเลยเว้ย
แม้ก็เครื่องอยู่ตรงนั้นนะ
เมื่อกี้ มันเฟดเฝ้าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ไปไหนไกลหรอกอ้าวไปไกลเฉยไอ้สัตว์ มาช่วยกูหน่อย เอาไอ้เหี้ยเฝ้าไอ้สัตว์ เชี่ยละ แต่ไม่เป็นไรกูมี perk กันย้ำในตำนาน เอาวะเพื่อนรักกูไอ้เหี้ย กูก็รักเพื่อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูรักเพื่อนไม่ได้
บอลมาปั่นด้านบน
เฮ้ยมันเอากูว่ะ ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรกูมี เฮ้ยไม่ตีว่ะ
ไปต่อก็ได้ไอ้
ลากไปไกลๆเลยลากไปไกลๆเลย
เออ
บอลรู้ว่ามันมา
จะเสร็จเลยไหมเนี่ยรีบรีบอย่าเพิ่งนะ เพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค
ไอ้เหี้ยแทงหลังกูพลาด
เอาไม่มีแทงหลังเหรอ
นิดเดียวไอ้เหี้ย แม่มึงตัด
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
ไม่เป็นไรบูชายันกูให้พวกมึงรอดแล้วกัน
มาจากด้านบนมาจากด้านบน
ไอ้เหี้ยกูแทงหลังพลาด ไอ้สัตว์เอ้ย
เห็นไหม
ทำไร จะแทงหลังไงจะเข้าตู้แทงหลังไง เมื่อกี้อะ จะแทงหลัง เชี่ย
กูเปิดประตูหน้า
ออกได้ใช่ไหมพวกมึงออกได้ใช่ไหมเออพวกมึงออกได้กูก็สบายใจละเจ็บ
เนี่ยไม่กูไม่มีเสียงหัวใจนี่หว่า
เออมึงยังติดอยู่
ลืมไปแล้ว เอ้า
วนมาประตูหน้าวนมาประตูหน้าเลย
ไปโดนเพื่อน ไอ้บาเปิดอยู่
เพื่
ประตูหน้า
อนตายเนี่ย
30แล้ว รอด2ก็เหมือนรอด4แล้ววะชนะละ
สอง
เออตาย ออกประตูหน้าเลย เข้าแผนที่มันดูอะไรวะ
ใช่กูเปิดได้ในกล่อง
อ๋อ
ขอดูหน่อยดิเขียนอะไรไว้ข้างในอะ
<laughs> ไม่ออกง่ายเดี๋ยวก็ตายคู่อะไรหรอก มาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังแหก เฮ้ยบ่าวมันไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ที่ออกอ่ะเรื่องเราต้องเลยไปอีกอ่ะ อ๋อนั่นไง
ไม่มันไม่ได้อ่านมาที่กูไงถ้าอ่านมากูก็วิ่ง
อ๋อเออ